สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ วันนี้มีแค่สามองค์นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์แรกนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จบางมันนะครับอันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อชูวัดหัวว่าวนะครับสิงห์บุรีนะฮะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จผสมด้วยผงเถ้ากระดูกผีนะครับ หรือว่าผงกระดูกเถ้า อัฐิเชิงตะกอนนะครับนี่นะ หรือว่าเขาจะเรียกว่าเป็นผงกระดูกผีนะฮะ อันนี้จะเฮี้ยนหน่อยนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้จะเป็น ผสมผง อี ที เจ ด้วยนะครับองค์นี้นะ แล้วก็ส่วนผสมหลักก็จะเป็น เถ้าอัฐิเชิงตะกอนนะครับอันนี้จะเรียกว่าพระสมเด็จผงกระดูกผีนะ ของหลวงพ่อชูวัดหัวว่าวนะครับ สิงห์บุรีนะ อันนี้ผมได้มาหลายองค์นะฮะส่วนใหญ่จะผมจะขายให้ให้คน เซียนพระทางต่างประเทศนะครับนะ มาเลเซียกับสิงคโปร์นะชอบมากเลยครับ ส่งไปหลายองค์แล้วนะครับนี่ นี่นะจะมีผง เถ้าอัฐิเชิงตะกอนนะครับ จะเรียกตรงนี้ว่า สมเด็จผงกระดูกผีนะ เซียนจีนชาวจีนมาเลนะครับชอบมากเลยนะ สิงคโปร์ผมก็ส่งไปหลายองค์เลยนะ มาเลก็หลายองค์เหมือนกันนะ องค์นี้ตามสภาพนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับสมเด็จบางมันนะครับ ผงกระดูกผีนะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะสายเฮี้ยนเฮี้ยนนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อองค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระคันธราชนะครับอันนี้จะเป็นพระเนื้อดินนะครับ ด้านหลังจะเป็น ประสูติตรัสรู้ นะครับนี่แล้วก็ปรินิพพานนะครับ อันนี้ประสูติตรัสรู้แล้วก็เทศนาแล้วก็ปรินิพพานนะครับนี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวอักษรนะครับนะโมพุทธายะนะครับ อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกพระคันธราชเนื้อดินกิ่งไผ่นะครับ นี่จะมีคล้ายๆเป็นรูปไผ่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะ คุณแม่บนเรือนวัดอาวุธปลุกเสกนะครับอันนี้นะประมาณสองสี่เก้าเก้านะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ตามสภาพนะครับนี่นะ ค่อนข้างหายากนะครับ พิมพ์กิ่งไผ่นะ นี่นะเดี๋ยว ส่องดูเนื้อหานะครับนี่ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ สองสี่เก้าเก้านะครับ นี่นะ นี่พระสูตรนะครับอันนี้น่าจะตรัสรู้นะครับ นี่น่าจะปางเทศนานะฮะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นปรินิพพานนะครับ นี่นะนะโมพุทธายะนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะเป็นสภาพใช้นะครับ อ่าด้านหน้านั้นเป็นสึกออกไปนะ ขออนุญาตนะยุงเยอะมากนะครับ ปัดยุงเมื่อกี้ อ่าองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ พระคันธราชเนื้อดินนะครับสองสี่เก้าเก้านะครับ คุณแม่บุญเรือนปลุกเสกนะครับวัดอาวุธนะฮะ ครับผม อ่าองค์สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อเนื้อเชื้อสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับอันนี้จะเป็นพระ อกคุดเศียรใหญ่นะครับเศียรบาทใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับตรงนี้นะ พิมพ์อกคุดเศียรใหญ่นะครับ นี่นะ อันนี้จะพิมพ์กลางๆนะครับไม่ใหญ่มากนะ นี่นะ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับปลุกเสกนะ เรียกได้ว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อสมเด็จนะครับ ออกจากวัดระฆังมานะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากนะครับ นี่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดหาอยู่หรือว่าสะสมอยู่นะครับองค์นี้ เก็บได้เลยนะครับเข้าชุดเข้าพิมพ์ได้เลยนะฮะ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่นะ เป็นเอกลักษณ์ของ หลวงปู่หินวัดระฆังเลยนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ อกคุดเศียรโตแล้วก็เศียรใหญ่นะนี่นะตรงนี้ใหญ่นะ เรียกว่าเศียรโตก็ได้นะครับนี่ครับ เอกลักษณ์ของหลวงปู่หินเลยนะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ ของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่นะ ปีนี้ก็ หกสิบแปดปีแล้วนะครับยางเข้าหกสิบเก้าปีแล้วนะครับพระองค์นี้นะ นี่นะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ